เช็คดูรอบสองครับ ว่ามะเขือสุกดีหรือยัง ได้แล้วครับผม มะเขือเริ่มสุกแล้วครับ ขั้นตอนต่อไป ใส่นี่เลยครับ พริกไทย นะครับ ใบมะกรูด ขิงซอยกระชายซอยนะครับใส่ลงไป มีพริกไทยอ่อนด้วยนะครับผม ปล่อยให้เดือดครับ ตามด้วยนี่เลยนะครับต่อเนื่องเลยใบกะเพรานะครับใส่ลงไปให้หมดเลย ขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับผม สุกเรียบร้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับผม แกงป่า เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ